เป็นไงมั่งเมื่อคืนนี้ไปลอยกระทง เห็นเหตุการณ์ไหมน่าตกใจมากเราไปลอยกระทงเพื่อไปสักการะ ขอบคุณพระแม่คงคา ปรากฏว่าเราเอาขยะไปทิ้งในพระแม่คงคา คราวนี้ยังมีน้องๆหลายคนเนาะ เขียนมาถามลุงเรื่องเกี่ยวกับพระแม่คงคาเนี่ย ว่าจริงๆแล้วคือใครจริงๆคือใครนะครับใครรู้มั่งเอ่ย ใครตอนนี้เปิดเข้ามาดูเพจศิลปะบ้านลุงหนุ่มแล้วมั่งแล้ว พระแม่คงคาเป็นใครเอ่ย เป็นภรรยาของเทพองค์หนึ่ง ซึ่งมีกายเป็นสีม่วงอ่อนๆนึกออกไหมนึกออกไหมเป็นพ่อของพระพิฆเนศมีภรรยาคนที่หนึ่งชื่อพระนางอุมาเทวีหรือชื่อจริงๆเนี่ยเขาชื่ออุบักก็คือแบบเอ้ยบังเกิดขึ้นมาเองเนาะแต่เรามาเรียกว่าอุมา แล้วก็ เทวดาองค์เนี้ยเขาก็มีภรรยาอีกคนหนึ่ง เทวดาคนนี้ชื่ออะไรเอ่ยใครรู้มั่งอยู่บนยอดเขาพระสุเมรุเลย ในกายมีสีม่วงปรากฏว่าองค์เนี้ยเขาก็จะมี งูเห่าพันคออยู่ ทำไมต้องเอางูเห่ามาพันคอ เอาละสิ ตกลงรู้ยังว่า พระแม่คงคาเป็นภรรยาของใคร เป็นขององค์ พระศิวะนะครับเพราะนั้นเราจะเห็นได้ว่าบนหัวของพระศิวะเนี่ยจะมีเครื่องประดับอยู่ 2-3 อย่างนะครับคือหนึ่งเป็นรูปพระจันทร์เสี้ยวเคยดูไหมสังเกตไหมพระจันทร์เสี้ยวเดี๋ยววันหลังลุงมาเล่าว่าทำไมถึงต้องมีพระจันทร์เสี้ยวนะครับปรากฏว่าบนมวยผมเนี่ย ก็มีหน้าผู้หญิงอยู่คนหนึ่งและพ่นน้ำออกมาตลอดเวลานะครับ ชื่อว่านางคงคาเพราะนั้น คนไทยคนเขตอุษาคเนย์เนี่ยก็จะเหมือนกันหมดเลยเรียกแม่น้ำต่างๆว่าแม่คงคานะครับเนื่องจากว่าแม่คงคาเนี่ยไหลออกมาจากประเทศอินเดียนะครับทั้งหมด108โค้งเป็นเส้นโค้งไปโค้งมาเลยนะเป็นที่มาของการคิดว่าเป็นตัวพญานาคเลื้อยเนาะอันนี้อีกเรื่องหนึ่งคราวนี้พระแม่คงคาเนี่ย เป็นผู้หญิงที่เขาเรียกกันว่าอะไรนะ เหมือนกับผู้หญิงทั่วๆไป ซึ่งมันเป็นกลอุบายวิธีการคิดนะครับของตำนานทางอินเดียก็คืออะไรก็ตามแต่จริงๆมันไม่ใช่อินเดียอย่างเดียวนะประเทศไทยทางยุโรปโรมันกรีกคิดเหมือนกันหมดแม้กระทั่งอียิปต์นะครับเขาก็จะคิดว่าผู้หญิงเนี่ยเป็น มนุษย์ที่เกิดมาแล้ว เดาใจยากนะครับอย่างเช่นในอียิปต์เนี่ยเขาจะนับถือเทพแห่งแมวสังเกตไหมใครเคยเลี้ยงแมวบ้างมีไหม แมวเนี่ยเวลาเราเรียกเป็นไงมันไม่มา แต่เวลาเราไม่อยากให้มันมาเป็นไงพันแข้งพันขาแทบหกล้มนะครับเพราะนั้นแมวเนี่ยเป็นสัตว์ที่ฉลาดนะครับรู้ว่าคนจะเรียก มันไม่มามันอยู่เฉยๆมันรู้ว่าเดี๋ยวคนก็เดินมาหามันอันนี้เป็นเรื่องนึงเนาะซึ่งเป็นเรื่องตลกทำให้เกิดเป็นเทพแห่งปัญญาอย่างหนึ่งของทางอียิปต์คราวนี้ ส่วนใหญ่อะไรก็ตามที่มันไม่สามารถคาดหวังได้ไม่สามารถ ระบุเรื่องกำลังอำนาจทางธรรมชาติได้สิ่งนั้นทั่วโลกเลยนะ เขาจะตั้งให้เป็นชื่อผู้หญิงหมดอย่างเช่นพายุเห็นไหมชื่อผู้หญิงหมดเลยชื่อน่ารักน่ารักหมดแต่ว่าความรุนแรงมันมหาศาลอย่างเช่น พระนางอุมาก็จะมีจิตอีกอย่างหนึ่งซึ่งหลังจากไปดื่มกิน อาหารชนิดหนึ่งทำให้กายสีดำเกิดมาเป็นชื่อว่านางอะไรเนาะมีพันมือแลบลิ้นยาวถึงพื้นเลย
แม่กาลี
พระแม่กาลีนะเพราะนั้นผู้หญิงก็จะมีสองด้านผู้ชายก็เหมือนกันมีสองด้านสามด้านเลยเนาะเพราะนั้น มันจะเป็นเรื่องตำนานเล่าๆต่อๆมาครับคราวนี้ ในประเพณีไทยก็คือการลอยกระทงเมื่อคืนนี้เนาะ
การอาบน้ำเค็ม
เป็นการ เชื่อว่า แม่น้ำทั่วจักรวาล ในโลกมนุษย์เนี่ยมันจะไหลเวียนกลับไปที่พระแม่คงคาเหมือนเดิมเพราะนั้นคนอินเดียถึง นิยมเอาศพนะครับ ลอยน้ำแล้วก็บางกลุ่มนะครับที่นับถือฮินดูก็จะเอาศพมาเผาคราวนี้ศพมาเผาเนี่ยในท่าน้ำโค้งที่8นะครับ ที่เราเรียกตลิ่งว่าคาด ใครเคยได้ยินไหมอ้าวคนตายแล้วถึงคาดถึงคาดคำว่าคาดเนี่ยแปลว่าตลิ่งหรือฝั่งนะครับเพราะนั้น จะเป็นเชิงตะกอนที่ ทำพิธีถวายพระเพลิงพระพุทธเจ้าเหมือนกันเสร็จแล้วในศาสนาพุทธพระพุทธองค์ก็ ใช้คล้ายๆฮินดูก็คือ หนึ่งให้เก็บผงกระดูกไว้เป็นที่ระลึกให้รู้ว่าญาติเรามีกี่คนนะครับแล้วก็ส่วนที่เหลือก็ไปโปรยในแม่น้ำลำธารทำให้เถ้ากระดูกเราเนี่ยไหลไปในแม่คงคาเวียนกลับไปอยู่บนยอดจักรวาลเหมือนเดิมเพราะนั้นเป็นวิธีการคิดนะครับคราวนี้วันนี้ ลุงจะมาเล่าเรื่องอะไรเนาะ ใครก็ตามที่ชอบเผลอๆนั่งเล่นๆเนาะเขียนขยุกขยิกไม่ใช่ไปพ่นตามกำแพงด่าคนนู้นคนนี้เนาะ เช่นเขียนรูปวงกลมเขียนรูปดาวเขียนรูปหนังสือเขียนรูปรถเซ็นชื่อตัวเราเองเขียนตัวเลขอะไรเงี้ยจริงๆแล้ว รู้ไหมว่ามันมีจิตใต้สำนึกซึ่งบ่งบอกเรื่องราวที่เราแอบซ่อนไว้นะแล้วมันเป็น ทฤษฎีที่มีการพิสูจน์แล้วนะครับส่วนใหญ่เนาะ คนก็จะเหมือนกันก็คือเพื่อเขียนอย่างนี้ปุ๊บจิตใจเขาบ่งบอกเรื่องอะไรวันนี้ ลุงมีเรื่องติดน้องอะไรเนาะอยู่ทาง จังหวัดอะไรเอ่ยชื่อน้องอุบลชื่ออะไรใช่ไหม ชื่อน้องอุบลน้องอุบลนะครับ น้องอุบลทักลุงมาว่าอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับพระประจำวันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวลุงจะพ่วงท้ายพระประจำวันคราวนี้ก่อนที่เราจะ เล่าเรื่องเกี่ยวกับ จิตวิทยาในเรื่องที่เราเผลอๆปุ๊บชอบเขียนนู่นเขียนนี่ครับลุงมีเรื่องข่าวดีและข่าวร้ายมาบอกหนึ่ง ลุงกำลังจะเปิดคอร์ส สอนออนไลน์ครับไม่รู้ว่าเด็กๆอยากเรียนไหม ลุงอยากให้ลองโหวตมาครับว่าเป็นเสาร์อาทิตย์นะครับจะเป็นช่วงเวลาช่วงเช้าดีบ่ายดีหรือตอนเย็นหรือกลางคืนดีนะครับใครสนใจก็ลองโหวตเข้ามาดูอันหนึ่งนะลุงจะเปิดสอนออนไลน์นะครับเกี่ยวกับเรื่องงานศิลปะทั่วๆไปแต่จริงๆแล้วศิลปะของลุงคือวิธีการคิดกับเทคนิคนะครับซึ่งนักเรียนศิลปะทุกคนได้ใช้เพราะนั้นลุงจะไม่ได้สอนเกี่ยวกับเรื่อง ฝึกกล้ามเนื้อให้มันเขียนเหมือนธรรมดานะครับเราจะแฝงไว้ด้วยเทคนิค กรรมวิธีในการเขียนด้วยอุปกรณ์ต่างๆเช่นสีไม้สีเทียนสีชอล์กสีน้ำสีอะคริลิกสีน้ำมันเดี๋ยวจะค่อยมีไปตามลำดับนะครับคราวนี้ ลุงคิดเล่นๆว่าถ้าเราสอน1เดือน1เดือนเนาะ กลุ่มหนึ่งกี่คนก็ได้คุณเปิดจอเลย สมมติว่าลุงเก็บสัก500บาทไม่รู้ว่าราคาเป็นยังไง ลองโหวตกันมานะครับสมมติเราเรียน1เดือนนะครับ เราจะเรียนทั้งเสาร์ทั้งอาทิตย์หรือจะเรียนเฉพาะเสาร์หรือเฉพาะอาทิตย์นะครับเราจะเรียนเฉพาะช่วงเช้าดีหรือเย็นหรือกลางคืนดีลองโหวตมาคราวนี้ถ้าพร้อมจริงๆแล้วลุงอยากเปิดธันวาแต่คิดว่าช่วงธันวาเนี่ยจะติดปัญหาเรื่องเทศกาลต่างๆคนอาจจะไปเที่ยวแล้วก็ ไม่แวะเข้ามาเรียนของลุงเนาะเพราะฉะนั้นลุงอาจจะไปเปิดประมาณมกราหรือไม่ก็ประมาณปลายเดือน ธันวาเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะขอผลโหวตจากคนที่ติดตาม ทางเพจศิลปะบ้านลุงหนุ่มนิดนึงหนึ่งลุงจะเปิดสอนออนไลน์ นะครับเกี่ยวกับศิลปะซึ่งมันเป็นด้านจิตวิทยาเนาะวิธีการฝึกวิธีการคิดนะครับเพราะฉะนั้นศิลปะเนี่ยต้องเรียนหลายๆเรื่องหลายๆเรื่องนะครับเอาโทษทีวันนี้ลิ้นพันเลย หนึ่งต้องเรียนเรื่ององค์ประกอบศิลป์เสน่ห์ของงานนะครับไอ้ตัวเสน่ห์ของงานเนี่ยสุดยอดแห่งความสำคัญเลยทำให้งานเรา น่าสนใจนะครับอะไรคือเสน่ห์ของศิลปะคราวนี้เรื่องเทคนิคการใช้สีน้องๆมีสีอะไรก็ได้ลุงสอนทุกอย่างนะครับ สอนเหมือนกับที่หนูได้ไปเรียนศิลปะจริงๆ7ปีลุงเรียนมา7ปีไม่รวมประสบการณ์อีก 30-40 ปีเนาะเพราะนั้นลุงจะเต็มที่กับการสอนก็จะเปิดสอนออนไลน์นะครับ1เวลาไหนดีช่วงเช้าช่วงบ่ายคราวนี้ถ้า1ชั่วโมงชั่วโมงครึ่งเหมาะไหมเอาน้องๆสะดวกคือน้องมาเรียนจะเอาพ่อแม่มานั่งเรียนด้วยก็ดีเป็นระบบครอบครัวเนาะ อันนี้อย่างหนึ่งนะที่ลุงจะเปิดสอน2มีหลายคนทักมาเรื่องไอ้มนตาแห่งดาราไอ้ที่คนอื่นเขาเรียกกันว่า Mandala เนาะ ลุงจะสอนวิธีการระบายสีของมันแล้วก็จะบอกเรื่อง ความสำคัญในการออกแบบลวดลายความหมายของสีนะครับเพราะนั้นลุงก็จะเปิดอีกคอร์สหนึ่งโดยที่ลุงจะส่งรูปภาพไปให้ที่บ้านเนาะจะเป็นสัก 3-4 รูปก็ได้ คราวนี้รูปของลุงเนี่ยมันใหญ่ไปนิดนึง มันไม่ใช่แค่ขนาด A4 นะมันจะเป็นขนาด A3 ตัดเป็นจัตุรัสนะครับ แต่ข้อดีของรูปของลุงลุงมีกรอบส่งไปให้ด้วยเพราะนั้นทันทีที่คนเรียนเสร็จปุ๊บสามารถแขวนติดบ้านหรือว่าตั้งโต๊ะหรือว่าเป็นของขวัญในช่วงปีใหม่ได้ทันทีเพราะนั้น ลองโหวตเข้ามานะครับว่าคนไหนจะพร้อมเรียนอะไรอันนี้อันที่หนึ่งนะ สอนเขียนเกี่ยวกับเรื่องการใช้สีองค์ประกอบสำหรับศิลปะทั่วๆไปสำหรับเด็กๆและผู้ใหญ่นะครับ คอร์สหนึ่งลุงเก็บสักประมาณเดือนละ500 บาทนะครับ อันที่สองสอนเขียนเกี่ยวกับเรื่อง Mandala แล้วก็วิธีการระบายสีความหมายของมันจริงๆนะครับหลายคนยังสงสัยเรื่องวิธีการใช้สี ซึ่งหลังจากนี้ลุงก็จะเผยเนาะ ตอนนี้พวกแอดมินเพจทั้งหลายเอารูปมนตราแห่งดาราลุงไปแขวนในเพจสากลแล้วเดี๋ยววันหลังจะเอามาโชว์ให้ดูนะครับ เป็นวิธีการเขียนที่ใช้กันทั่วโลกเลยนะครับทีนี้ ไอ้มนตราแห่งดาราเนี่ยนอกจากสอนวิธีการระบายสีพร้อมกับส่งรูปภาพไปเนาะลุงจะปริ้นไปขนาดใหญ่เลยกระดาษลุงหนาสามารถเก็บไว้ได้นานนะครับแล้วก็พร้อมกรอบรูปสามารถแขวนได้เลยนะ เสร็จแล้วก็จะมีอีกคอร์สหนึ่ง สอนวิธีการ เขียนละ เพราะนั้นสามารถไปประกอบอาชีพได้แล้วก็ ทำวงกลมได้ยังไงนะครับเราไม่ต้องใช้วงเวียนก็ได้ใช้กระดาษเจาะรูง่ายๆสามารถเขียนเป็นวงกลมวงรีเป็นรูปกลีบดอกบัวจากลวดลายกระดาษง่ายๆนะครับแล้วก็จะสอนวิธีการคิด ความหมายที่แท้จริงของมนตราแห่งดาราอะไรคือรูปจักรวาลอะไรคือรูปแม่น้ำทำไมต้องเป็นดอกไม้ชนิดนี้นะครับ เราก็จะอิงเกี่ยวกับเรื่องสมาธิ แล้วก็อิงเกี่ยวกับเรื่อง ความคิดมาตั้งแต่สมัยก่อนเมโสโปเตเมียเลยนะตั้งแต่สมัยยุค อะไรก่อนอียิปต์อีกมีการสร้างพีระมิดเขาใช้ลักษณะของมนตราแห่งดาราเนี่ยนะครับวันนี้ ก่อนที่ลุงจะมาเล่าเรื่อง ให้น้องอุบลฟังวันนี้ลุงเอาใจน้องอุบลเนื่องจากว่าน้องอุบลทักมาหลายครั้งเรื่องเกี่ยวกับพระพุทธรูปประจำวันนะครับวันนี้ลุงจะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับ เวลาเผลอ เราชอบเขียนอะไรยุกยิกมีไหมหลายคนมีชอบเขียนอะไรเป็นลายเซ็นบ้างครับมีไหมมีเขียนเป็นลายเซ็นไหมเอ๊ะความหมายที่แท้จริงของเรามันคืออะไรนะครับคำนี้ ลองจดดูนะครับใครว่างลองจดดูหรือว่าอัดเทปหรือว่ามาเปิด เพจ ศิลปะบ้านลุงหนุ่มดูนะครับตอนนี้ YouTube ของเราทำไป หลายภาษานะครับเนื่องจากว่าแอดมินเก่งนะตอนนี้หนึ่งมีภาษาอังกฤษนะครับภาษาเกาหลีภาษา เขมรจีนญี่ปุ่นนะครับเพราะนั้นตอนนี้ 5-6 ภาษาแล้วนะครับเพราะนั้นลุงต้องพูดภาษาไทยให้มันได้ซะก่อนตอนนี้ กันพลาดเพราะนั้นสิ่งที่เผยแพร่ไปเนี่ยสามารถเอาย้อนกลับมาดูได้นะครับก็ฝากน้องๆเข้าไปกดดูใน YouTube นิดนึงกดติดตามนะ กดกระดิ่งใครจะสับตะไคร้ก็ได้นะจะได้เอามายำกันคราวนี้วันนี้ลุงจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับจิตวิทยานะครับ อันที่หนึ่ง มีไหมใครชอบเขียนเรื่องบ้าน อยู่ๆก็เขียนเรื่องบ้านเลยนะบ้านเป็นทรงอะไรก็ได้เกิดจากลูกบอลก็ได้เกิดจากก้อนหินก็ได้สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมอะไรก็ได้ที่มันเกี่ยวกับบ้านนะครับความหมายที่แท้จริงคือ ความแปรปรวนในจิตใจ การเปลี่ยนแปลงนะครับแต่ว่าเป็นคนใจกว้างเป็นคนเปิดเผยเป็นคนชอบช่วยเหลือคนอื่นอันนี้น่าสนใจไหมอันนี้เป็นเรื่องทางจิตวิทยาเนาะ ปรากฏว่าคนที่เขียนเรื่องบ้านนะครับเป็นคนชอบสนุกสนาน ชอบท่องเที่ยวอันนี้หนึ่งแล้วนะสอง ชอบเขียนรูปหัวใจมีไหม love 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 แหม mini heart เนี่ยเนาะ ความหมายที่แท้จริงคือ
ไม่ดีใช่ไหม
เป็นคนช่างฝัน
อ๋อ จริงด้วย
นะครับ คราวนี้ นอกจากช่างฝันแล้วเนี่ยไม่ใช่เพ้อเจ้อนะเป็นคนละเอียดละออนะครับ
ชอบ
นอกจากช่างฝันละเอียดละออแล้วก็ ชอบให้ความสำคัญในความรู้สึกของคนอื่นตลอดเวลาเป็นคนอ่อนไหวง่ายๆนะครับหมกมุ่นเรื่องความรักเพราะนั้นอย่าไปแซวนะคนที่เขียนเรื่องไอ้หัวใจไปแซวว่านี่มีแฟนมีอะไรเงี้ยเขา เรียกอะไรอะหมาหงอยเนาะ
ไม่เขียน
ก็คือ
ไม่เขียนตัวเลข
จะอารมณ์เปลี่ยนทันทีเพราะนั้นเรื่องนี้มันเป็นเรื่องทางจิตวิทยานะครับต่อมาใครอยู่ๆชอบเขียนสี่เหลี่ยมไหม ปรากฏว่าในสี่เหลี่ยมเนี่ยชอบเป็นสี่เหลี่ยมซ้อนๆกันครับหลายๆอันนะจริงๆหมายถึง ความเป็นผู้นำนะครับอะไรก็ตามที่มันเป็นเส้นตรงเนี่ยมันคือความเป็นมาตรฐานในจิตใจเราซึ่งบ่งบอกถึงเรื่อง ความรู้สึกลึกๆคราวนี้ปรากฏว่าไอ้สี่เหลี่ยมที่มันซ้อนกันหลายๆอันนะครับ มันไปเป็นลักษณะเชิงผู้นำซะนะเพราะฉะนั้น คนที่เขียนรูปสี่เหลี่ยม มันจะเป็นวนเกี่ยวกับมนตราแห่งดาราเห็นไหม เส้นโค้งเส้นอะไรก็ตามปรากฏว่าอะไรก็ตามที่มันเป็นเส้นสี่เหลี่ยมครับมันหมายถึงความเข้มแข็ง หมายถึงการกล้าตัดสินใจ หมายถึงการเขาเรียกอะไรอะ ไม่พึ่งพาใครเลยนะครับเพราะฉะนั้นพวกที่เขียนเส้นตรงทั้งหลายเนี่ยมันเป็นคนที่จิตใจมั่นคงมากนะครับเพราะฉะนั้นหนึ่งเรื่องบ้านหัวใจไปแล้ว ต่อมาก็เป็นสี่เหลี่ยมซ้อนๆกัน อ้าวตอนนี้ใครอยู่ๆชอบเขียนเรื่องดวงดาวมั่งเอาแล้ว ปรากฏว่าดวงดาวเนี่ยมันมีหลายประเภทเนาะ ฝากกดติดตามลุงฝากเผยแพร่ทีนะ ใครที่เป็น FC ลุงมีหลายคนนะน่ารักมาก ขอโทษทีลุงยังไม่ได้ส่งของขวัญนึกว่าช่วงนี้ลุงก็ติดเช่าลุงอยู่นะครับยังมีงานติดนิดๆหน่อยๆวันนี้ที่มาช้าเนื่องจากว่า รถข้างบ้านเสียไม่ใช่รถลุงนะลุงอาศัยรถเข้ามาพอดีคุณสุรพงษ์ไปรับที่บ้านวันนี้ขอบคุณคุณสุรพงษ์มากทำให้ลุงมาช้านิดนึงนะครับคราวนี้คนที่เขียนชอบเขียนเรื่องเกี่ยวกับดวงดาวครับ เป็นคนที่ มั่นใจตัวเองสูงมาก นะครับ จนดื้อรั้นพวกนี้ดื้อรั้นเนาะเขียนเรื่องดวงดาวเนี่ย เป็นคนชอบอวดดีไอ้เรื่องนี้เรื่องใหญ่เนาะ เนื่องจากว่าใครก็ตามพูดที่ไม่เข้าหูหรือไม่เข้าหลักเกณฑ์ที่เขารู้มานะครับคนที่เขียนดวงดาวเนี่ยจะพลุทันทีเลยเพราะนั้นก็จะเป็นคนดื้อรั้นนะครับแต่ข้อดีของเขาคือเป็นคนมีมานะภาคเพียรทำทุกอย่างจนสำเร็จนะ แต่ปรากฏว่าคนชอบเขียนดาวหลายๆดวงครับ ตรงข้ามกันเลยกับคนเขียนดาวดวงเดียวพวกนี้เป็นพวกที่จิตใจลวนเล ทำมั่งไม่ทำมั่งอยากมีฉายแสงเนาะอยากฉายแสง ก็เป็นคนตามคนอื่นแต่ก็อยากเด่นเหมือนกันนะครับ ต่อมา ชอบเขียนเกี่ยวกับตัวตลกสนุกสนานเพราะนั้นง่ายๆเลย ทันทีที่เราเขียนอะไรก็ตามที่เป็นความสุขเป็นรูปดอกไม้อะไรพวกนี้เนาะมันจะบ่งบอกเรื่องข้างในเพราะนั้นถ้าเราเขียนตัวตลก ไม่เศร้าเนาะไม่ใช่หน้าเศร้าเนาะ เราก็จะเป็นคนสนุกสนานครับ เป็นคนมีจินตนาการแบบสุดโต่ง ล้ำเลิศเลยเรียกว่าคนเขาคิด2 3 4 5นู่นไป10ไป100ไปพันไปหมื่นแล้วเพราะนั้นคนที่เขียนตัวตลกเนี่ยมีจินตนาการชั้นสูงเลยนะ เรียกว่าเกือบจะอัจฉริยะเลยครับเป็นคนชอบแสดงออก เป็นคนที่กล้าพูด กล้าถามกล้าคิดนะครับแล้วก็มีจิตใจแจ่มใสร่าเริงสนุกสนานตลอดเวลาพวกนี้ที่เขียนตลกนะมีเสน่ห์เพราะนั้นน้องๆตอนนี้ฟังไว้กลับไปเขียนตัวตลกทุกวันเราจะเป็นคนมีเสน่ห์ดึงดูดคนอื่นนะครับต่อมาชอบเขียนตุ๊กตานึกออกไหมเราจะเขียนสวยก็ได้ไม่สวยก็ได้นะแต่เผลอปุ๊บจะเขียนรูปการ์ตูนผู้หญิงผู้ชายเขียนรูปของเล่นต่างๆพวกนี้ ของเล่นหมายถึงมิตรภาพพวกนี้เป็นคนมีมิตรภาพเข้าใจคนอื่นง่ายนะครับต้องการ ความเป็นกันเองกับทุกคนรู้สึกอบอุ่นเป็นคนกล้าแสดงออกเปิดเผย ปัญหาคือ อะไรเอ่ย ไม่ชอบโดดเดี่ยวเพราะนั้นอยู่คนเดียวหมาหงอยเลยต้องหาเพื่อนเยอะๆเพราะนั้นคนที่เขียนตุ๊กตาเนี่ยครับเป็นคนที่ขาดเพื่อนไม่ได้นะครับต่อมา ชอบเขียนกำแพงเล่นคราวนี้กำแพงเนี่ยมันมีหลายชนิดเป็นกำแพงเป็นรั้วซีกๆเป็นต้นไม้เป็นก้อนหิน